โดดเลย ชิบหายแล้ว ไป
ผมถึงผมถึงผมถึง
ไปไหมไปโอเคสวย checkpoint ปะเนี่ยเหลืออะไร
เออเฮ้ยอะไรกดกดดิ
กด เฮ้ย
เย้
เย
เอ
อ่าไม่ใช่
้
๊
checkpoint ก็แค่คือมัน
ไอ้เหี้ยไอ้ปะ
สบาน
มันมันเล้ามันเล้าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันเล่าเหรอ
มันเล้ามันเล้า
มันที่หมายละ มันเล่าหรือ
หรือว่ามันมีเวลาจำกัดวะ
มันมันเวลาหรือเปล่าเร็ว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 
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอย่าช้าไอ้เขียว
ไม่ต้องโดดแบบเกาะไม่ต้องไม่ต้องโดดแบบเกาะไม่ต้องโดดแบบเกาะไม่ต้องโดดแบบ
ไอ้เขียว
ว้า
เกาะ
โอ้ย
ว้า
ว่าแล้วกลับกลับ
โอ้ย เอาไป โอ้โห
กลับกลับกลับลงนี้กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโอเค
เออ
โอ้โห
เหี้ย
มันโดดไม่ไปวะ
มา
ไม่คือผมไม่ผมเวลาให้จังหวะตัวเองมันไม่ได้อ่ะ
อันนี้มีปัญหาไอ้ชิงช้าอีก
จริง
เช้าผมว่าชิว
พี่ต้องไปยืนมุมซ้ายไว้ ยืนมุมขวาแล้วมันเกาะตลอดเลยอะ ยืนทับไหลกันไม่เป็นไรหรอก
ผมไปยืนขวาให้ อ่ายืนทับกันให้หน่อย
อย่ายืนขวาเลยไหม ตอนนั้นบอกพักยืนขวามันก็ติด เออเนี่ยมาชิดๆกันฝั่งนี้ดีกว่า
ใช่ครับ เอานะต่อไปนะ
อืมอืม
โอเคให้สัญญาณเลยครับ
หนึ่งสองสาม
วู้ฮู้
ชิวละ
คิวคิดว่าไม่สัญญาณพลาดไปเมื่อกี้คิดผ่านละ
<laughs>
แม่ง
ไม่น่าเงียบเชียว
เออ
ยอด
หนึ่งสองสาม โอโอเค
มันน้ำลายเข้าคอกูแป๊บนึง
เลเซอร์พอ
วิ่งตาม
easy
มาปุ๊บ
เลเซอร์
วิ่งตามเลเซอร์
แล้วก็วิ่งตาม
วิ่งตามเลเซอร์กลับมาแล้วโดดโอเค
แล้วโดด
ไอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ที่มันเป็นแหลมๆอ่ะมันโดนได้ปะ
แหลมๆน่าจะโดนได้นะ แต่ถ้าโดนเลเซอร์น่าจะโดนไอ้แหลมๆทุ่มอะ
เพราะว่าเมื่อกี้กูโดดกูโดดออกขวาแล้วกูก็เบี่ยงเข้ามา
กูว่าโดนไม่ได้แค่เลเซอร์เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แต่มึงอย่าไปโดนเยอะก็พอ แค่แค่โดนแบบปลายหนามก็น่าจะไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
พร้อมยัง
อันต่อไปอันต่อไปนะต่อไปนะ
พร้อม
ไป
เตรียมตัว
วิ่งตามนะ
ไป
ไป
เฮ้ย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 
ฟังมันจะโดน
เกือบละ
เออ
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวนะ อันต่อเดี๋ยวนะ
เนี่ยดูดูมุมนี้ก็ง่ายดีนะ
มันจะนับยังไงวะ
เนี่ย อันนี้ปึ๊บมาไปเลย ปึ๊บมาไปเลย ปึ๊บมาไปเลย
สอง
สองสามสี่มันมีสี่อันใช่ปะเรานับอันที่สี่ปุ๊บเราไปเลยนะ
หนึ่ง อ่า
หนึ่ง สอง สามสี่
ชิวๆเพราะว่าแก
ชิว
ชิวชิว ระวังหลุมนะระวังหลุมนะระวังหลุมนะอย่าวิ่ง
เนี่ยขี่รถมามันเสียวมุมนี้แหละพี่ว่า
จริง อันนี้มันเดิมนะ
อันนี้เราอยู่ชิดชิดซ้ายก็ได้นะเผื่อเราจะได้ไม่พัดไปไกล
สี่แล้วไปนะ เออวะเนี่ยที่ตรงเนี้ย หนึ่งสองสามสี่
โอเค พร้อม
เอาแล้วใช่ไหม
พร้อม
หนึ่งสองไป ไม่ซ้ำมานะไปแล้วนะ หนึ่งสองไป โอ้ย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 ไปเลย ชิบหาย หนึ่งสองไป โอ้ยกูโดดแห้งหมดเนาะ
กูก็โดดแรงเมื่อกี้
หนึ่ง หนึ่งสองไป สรุปโดดแรงทั้งสามนะทีนี้
ไปของจริง
หนึ่งสองไป โอเคโอ้โห
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่อยู่หลังให้พี่อยู่หลังให้พี่อยู่หลัง
ยิงปิ้นอ่ะ โอเค
นึก นึกว่าจะตกไปอีกล่าง
หนึ่งสองไป หนึ่งสอง ไป ชี้พร้อมพี่ หนึ่งสอง ไป โอ้ยกระตุก
ตั้งตั้งสกไกลเลย
จริง หนึ่งสองไป หนึ่งสองไป โอเคหนึ่งสองไป หนึ่งสอง ไป เอามาคิดกูติดอีกแล้ว
มึงไม่ไปล่ะ
เออ หนึ่งสองไป โอเค
เดี๋ยวเหรอ
หนึ่งหนึ่งสอง ไป เอาหุ้ยไม้เซียน
อุ้ยทำไมไม้โดดขึ้นได้เลยวะสูงก็สูง
กล้ามขาผมแข็งแรง
เออ
อืมอยู่นรกนานนะ
หนึ่ง สองไป
แก่แล้วก็อย่างนี้แหละครับ
แต่อันเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะกูไปได้อยู่
อันไหนวะ
ไอ้ที่เราวางแผนกันไอ้ตรงหมุนเนี่ยเมื่อกี้แผน
พี่ให้สัญญาณเลย
ใครล่วงดีกว่าเอาเอางี้ดีกว่าใครล่วง
ผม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 เอง
ไม้ร่วง
อันนั้นหนึ่งสองไป
เกือบสำลักฟัน
เอส
เอาใหม่เอาใหม่
ไม้ร่วงอันอันที่สองหรืออันที่สาม
อันแรกครับ
โอ้
ที่มาอยู่ใกล้กันได้ไหม เดี๋ยวจอตรงนั้นเหรอ
ไม่รู้สิพี่ก็ตรงที่พี่ถนัด
ยังก็ได้
พร้อม
เนี่ยพอพอมันมาถึงตรงนี้แล้วโดดเลยไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ประมาณนั้นแหละพัก
อืม
โอเค
งั้นให้สัญญาณว่าอันต่อไปแล้วกัน
ได้ได้ได้
อันที่จะถึงอะไรเงี้ย
อันนี้นะที่จะถึงนะที่จะถึงนะ
โอเค
โดดเลย ชิบหายแล้ว ไอ้
ผมดึงผมดึงผมดึง
ไปไม้ไปโอเคสวย checkpoint ปะเนี่ยเหลืออะไร
เออเฮ้ยอะไรกดกดดิ
กด ไป
เย้
เย
เอ
อ่าไม่ใช่
้
๊
checkpoint ก็แค่คือมัน
ไอ้เหี้ยไอ้ปะ
สบาน
มันมันเล้ามันเล้าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันเล่าเหรอมันที่หมายละ
มันเล้ามันเล้า
มันเล่าหรือ
หรือว่ามันมีเวลาจำกัดวะ
มันมันหมดเวลาหรือเปล่าเร็ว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 
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอย่าช้าไอ้เขียว
ไม่ต้องโดดแบบเกาะไม่ต้องไม่ต้องโดดแบบเกาะไม่ต้องโดดแบบเกาะไม่ต้องโดดแบบ
ไอ้เขียว
ว้า
เกาะว่าแล้วกลับกลับ
โอ้ยโอ้ย กลับมา
กลับกลับกลับลงนี้กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโอเค
โอ้โห
เฮ้ยแต่อันนั้นเราผ่านแล้ว ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีว่าแล้ว มันต้องหาย
ทำไมทำไมมันเล้า
อือหือ
มันปึ๊บไปปั๊บ
เออเออโอ้ยเหี้ยเกือบ
<laughs>
จังหวะเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ไม่ว่าบอกว่า
อ๋อ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ขนมติดคอนะ
อะตอมไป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 
กวงขนมอยู่
เอาขนมติดคอนะ
เอาไอ้เหี้ยกูมงถึงผมได้
โอ้โหไม้
<laughs>
เดี๋ยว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 ไม้พวกพี่ก็นิ่งกัน พวกพี่ก็นิ่งๆกันนะไม้รีบเหรอ
ดูว่ามันได้อะ อยากลองเฉย
อ๋อ
อันนี้ลองได้มันไม่มีอะไรไงถ้าตกไป
มันจะติดคอกูจริงๆแล้ว ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องอะไรต่อเนื่องอะไร
รอสัญญา
หนึ่ง สองไป โอเคนี่กูไม่ติดกูไม่ติดอ่าโอเคตายนะ เห็นปกติเดินขวากันชิบหาย
<laughs>
แล้วแต่สถานการณ์อะ
โอ้โห ตกเป๊ะ
เหมือนกัน เหมือนกัน
หนึ่งสองไป
เงียบ
ใจเย็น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 
เดินเลย
ไม่ไม่
ใจเย็นใจเย็นกลัวแล้วตรงนี้โอเค
ไม่
อันนี้เอารถไป
ขี่รถก็ได้ไม้ขับหน่อยนะพี่ด้วยกินน้ำกินนม รถเปิดประทุน
จริงโอ้โหขาดคนนั่งข้างๆอยู่คนนึงว่ะ
เพื่อนมึงไม่เล่นน่ะ
ก็จริงก็จริง มันไม่เล่นกับเราหรอกเดี๋ยวไปเล่นกับสาวมัน
ไปหาเวฟ ก็ยังโดนอยู่ดี จังหวะไหนแม่งก็โดน
น้องเซียนอะไรพวกเรื่องเกมขับลงขับรถเนี่ย
ว่าถ้าเป็นกูขับเนาะ ป่านนี้ลงไปอยู่ด่านแรกแล้ว
โอ้ย
จังหวะเมื่อกี้ไม้ไม่ควรลังเล
<chuckles> เย่ไป
น้องเมมมาดิ
เล่นแต่นี้ก็สนุกดี อย่างน้อยตรงนี้ก็ดีกว่าอีหัวกะโหลก ที่โครงกระดูก
ก็จริง
ระวังน้ำมันจะปึ๊บอีกทีนึง
นี่มันปึ๊บอีกทีนึงก่อน
จุดไหนอะ
ไม่หรอก
ไม่ไม่ครับ
โอเค โอ้ยโอ้ยเป็นชั้นใช่ไหมที่เกาะ
ต้องไม่ใช่กูราวนี้ต้องไม่ใช่กู
ไปด้วย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะไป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 
โอ้
นี่ไงสามคน ทำไมมันไม่เป็นสี่คนวะที่โดดตก
เพราะเรามาสามเลย
นั่น
อันนี้มึงก็
ตรงนี้เข้าเลยอ่ะเอาเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
<laughs>
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมปีในไม้ฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง
อืม
อ่า
อันถัดไปก็คือนี่จะถึงแล้วเห็นไหมอันถัดไปเตรียม
อ่านะถ้าไปนะถ้าไปถ้าไปนะถ้าไป
ไป
อันนี้เปล่าวะ
ไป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 
ไปเองนะ
กูโดดเร็วไปวะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปเหยียบอย่าเพิ่งไปเหยียบมันอย่าเพิ่งไปเหยียบอืม
โอ้ โดดแบบไม่ต้องเกาะนะ
โอเค
โอเค
พยายามโดดแบบไม่ต้องเกาะอืมพร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อม ไป
ไป
ไปไปไป
แต่แรกต้องเกาะ กวย กวย
รอก่อนรอกันก่อนไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
กระโดดปุ๊บกระโดดแล้วเดินหน้ากระโดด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 เดินหน้า
ไป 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 ไป
กระโดดเดินหน้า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 โอเค
โอ้ ย
ชิวว่ะอุ้ย
มาไกล
อุ้ยพร้อมยัง
ทำไมตั้งท่ากันไกลจังไป
ยิ่งสูงยิ่งนะแป๊บหนึ่งเกาขา โอเค ป๊อป
พร้อม
หนึ่งสองไป
อย่าประมาทนะทุกคนไกลอยู่นะ
หนึ่งสองไป โทษที
ไม่เป็นไร
หนึ่ง สองไป
เฮ้ย
เย
เอ้ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์โอ้ผ่าน
้
เออ
แล้วสนุกมากเลยครับ
เช็คพอยต์หรือเปล่า
ต้องโดดเปล่าวะ กูไม่ไว้วางใจ <laughs> ถึงเวลากินน้
เวลาพักผ่อนหย่อนใจวะ ข้างในมีอะไรผลักกูหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ำ และ checkpoint อีกหนึ่ง
โอ้ย The Material
The Mysterious ถ้ำแห่งความลับ
Cave
มันไม่รู้เลย
พี่ตกใจเมื่อกี้ อุ้ยลงน้
ลงได้จริงเปล่า
What
ลองลงไปคนนึง มีอะไร
มันได้ ลงไปทำไม
เหมือนจะไม่ใช่ปะ
คอน
ำ ดำน้ำเหรอ
control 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 control
อุ้ยเออวะ
มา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  พี่พัก
พี่เอ้า
ขาขามึงทำไมอยู่พื้นโอ้ขากูก็อยู่ แล้วทำไมขาติด
เงยนะ เงยเมาส์ขึ้นจะขึ้นอ่ะเงยเมาส์ขึ้น
โอเค ทำไมมันติดวะเมื่อกี้งง
แล้วของกูก็ติดตอนตอนแบบยืนอยู่เฉยๆ โอ้ยโว้ยโว้ย
ประตูเปิด
ให้กูสู้บอสปะเนี่ย
มีบอสด้วยเหรอ
เหนื่อยเอาอะไรมาสู้เอาโซ่เหรอ
โซฟาดหน้า
รัดคอ
เอาวะกูอยากเจอว่ายน้ำน่ะตลอดได้ปะ
เอาขึ้นไปเนี่ย
มันกำลังชาร์จอยู่ใจเย็น
ถ้ากูออกไปได้นะ
แต่อยากรู้ว่าว่าใครเป็นคนดึงให้เราขึ้นไปวะ
มันเป็นระบบอัตโนมัตินะ
ไปยมทูตจะบินได้ไง เอ๊ะทำไมผมได้ยินเสียงเหล็ก
เสียงโซ่เราหรือเปล่า
เอาล่ะทีนี้เราผมว่า checkpoint ของจริงแล้วล่ะเพราะว่ามันน่าจะแบบมีแพลตฟอร์มถ้าตกลงมา
ไม่เหรอเฮ้ยมันมีปุ่มสองปุ่มอ่ะ
ไอ้เหี้ยมินิเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเราต้องใช้สมองไปะเนี่ย
มินิเกมเหรอ อันนี้
อุ้ยข้างหลังเป็นปีกว่ะ
ขึ้นขึ้น ขึ้นมาก่อนไหมขึ้นมาก่อนไหม
ปีกปีกไปดูปีกไหม
อ่าไปไปไป
ขึ้นที่สูงก่อน
ดูปีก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 เราเก็บปีกได้ปะแบบบินอย่างเงี้ย
น่าจะได้นะ ไม่ก็เก็บไปใช้
อ๋อเก็บเฉยๆ
achievement collection
วิงไฟ
อ๋อต้องเก็บสิบอัน
ไม่ใช่
โอเค
มันมีปุ่มอีกข้างบนด้วยนะ
สำรวจสำรวจ
เออมีสามปุ่มสี่ปุ่ม
อ๋อเหมือนเหมือน อ๋อ
แค่นี้มึง
เดี๋ยว
มึงจะดูดอะไรก่อน
ไม่ใช่ หรือปุ่มยกพวกนี้วะ
จะยกไปไหนวะ
เออ ลองกดอันหนึ่งไหมมาเลย
อ่ะลอง ทำไมไม่เห็นมีอะไรหรือว่าต้อง
โดดโดดไปนี่ไหมโดดโดดโดดไปนี่แล้วก็ไปอันหน้าแล้วก็ไปทางขวา
มันกด โอเค
โอเคหนึ่งสองไป หนึ่งสองไป
ไม่ใช่ว่า
ขึ้นได้ปะ
เราต้องกดด้านล่างก่อนนะให้ไม้ไปกด โอเคกูตกด้วย
เดี๋ยวมันให้กดเฉย
ต้องกดทุกอันปะ
กดทุกอันต่อไหน
อันนี้
ๆน่าจะต้อง
ขึ้นตรงนี้
ขึ้นได้ไหม
กดดูว่า
ไม่ถึง
ไม่ได้
เอา
อ่ะ
ดึงได้ปะล่ะ
โอเค ไม้ดึงได้ปะ
โอเค
ถึงแล้วต้องเป็นคนแก่ใช่ไหมถึงจะแรงดี
<laughs> ผู้ว่าอยู่
หนึ่งสองไป หนึ่งสองไป
ไม่มีอะไรแค่ให้กดลูกปุ่ม
กูก็นึกว่า puzzle กูก็เล่นเกม puzzle เยอะ จนหลอน
เออ
เยอะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไอตะแกรง
โอ้ที่เราชอบ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
โดดต้องโดดนะต้องโดดนะ
เดี๋ยวนะ มันมีไอฉึกฉักปูนปูนเดี๋ยวไปโดดเกาะก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ย ร่วงลงไปคือทำยังไงเนี่ย
ไม่ร่วงไม่ร่วง
อย่าไปคิดมากรีบไป
โอเคไปตัวก่อนนะ
อือหือ
หนึ่งสองไป
เตรียมพร้อมก่อนไหม
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ไม่ได้ อ่ะอย่าเพิ่งนะ
ดูนะชิปหน้านะ
อันต่อไปเออชิมหน้าชิมหน้าชิมหน้าชิมนี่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 
โอเคโอเคถอยถอยกลับมากัน
เนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ไป
ไป
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เดี๋ยวลิงกัน ขาขาแดงนางไอ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
โอเค
อย่าเพิ่งนะอันถัดไป
เหมือนตัวเฮียอะไร
โอเค
ไปเอ้า
โอ้ย
ชิด
ชิบ
สะพาน
แทงอะไร
หายแล้ว
สะพาน
มีหลุมระวังหลุม
โดนได้ไง
น่าจะอยู่ต่ำไปกูว่าขาโดน เออ
ซ้ายซ้ายซ้าย โอเค
ไปอันเตี้ยกันปะ เฮ้ยมันเปิดแล้วนี่
ไม่ไม่ อันนี้ละไปละไปละ
ไปแล้วนี่ก่อน
แล้วแมงไม่สามัคคี
ขนาดยังไม่สามัคคีเลยจะไปฝั่งไหนกัน
ไม่ต้องระวังไง
ไปเลยนะไหนนะ
ไป
หนึ่งสองไป
อย่าไปกด spacebar นะอย่าไปกด spacebar นะไปกด
อะไรอะ อะไรอะ
spacebar นะเตรียมพร้อมดูดีๆเด้อ
กูสีฟ้าโอเค
เห็นนะ
ชิปต่อไปชิปต่อไป
ไป
ไป
ไปไปไป
ดูตีนนะดูตีนดีๆนะ
ไอ้ข้างล่างมันโดนโซ่เหรอปะ
ไม่แน่นะตอนดูก่อนนะ
ไม่เหรอ
น่าจะไม่หรอก
ไม่ได้ใช้โซ่
ชัวร์ๆก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็พอตรงนี้ก็พอผมว่าทันอยู่ อันต่อไปอันต่อไป
อันต่อไปนะอันต่อไปอันต่อไป
ไป
ไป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  ออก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 โอ้โห
โอ้เดี๋ยว
มีอีกปะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วโอเค
นี่ละโหง่ายคือ
อ่านง่ายเกินของมึงอะทำให้เรา
เดี๋ยวนะ อันนี้คือ
Still here. You're more resilient than I anticipated.
แม่งเหมือนได้หายไปเนี่ยไม่ หรอกมั้งคิดมาก
But don't harbor any
ระแวง
ไปทุกคน
illusions. That was merely a warm-up. I wanted you to waste some time before realizing your
กังหัน นี่ก็เสียวๆอยู่นะทุกคน
กดชิปวิ่งได้นะซ้อมก่อนไหม
ineptitude.
ผ่านมานะ
The real game starts now.
ผ่านมาซ้อมไหม
ไม่ก็มาเล็งใกล้ๆก็ได้นะ
Good luck. You'll need it.
หรือยังไง
อ่าไปไป
สี่เหมือนเดิมนะ
พร้อม หนึ่ง
อันนี้ลองหรือเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยนะ
เสียเวลา
หนึ่งสองสามสี่
ไป
โอ้โหเกมอย่างงี้ทำอะไรพวกกูได้วะ หนึ่งสองสามสี่
ชิล
แล้วชิบหายละ
ไม่เดี๋ยวดูกัน
มีเลเซอร์ด้วยดิ
น่าจะ
ใช่
ไม่จะน่าจะไม่ยากนะ
สมมติโดด สมมติโดดไปตรงนี้แล้วก็โดดไปรับตรงนั้น
อ่า
แล้วพอมันรับกันอยู่ถ้าเราแต่ถ้าเราพลาดค่อยจะได้ไปหาเลเซอร์แค่นั้น
อ่า
แล้วก็ไปเกาะก็โดดนี่แล้วก็รอแล้วก็ไปหลบเลเซอร์แล้วก็ไปเกาะนู้นใช่ปะ
ไม่ต้อง
ใช่ใช่
ไม่ต้องหลบเลเซอร์ปะ
เกาะอันซ้ายเหรอ
ไม่ต้องโหลดไม่ต้องโหลดครับสมมติว่าเราโดดตรงนี้ปุ๊บ
เนี่ยสมมติเราโดดตรงเนี้ยมันไอ้นั่นไอ้ขวามันก็จะมารับกันพอดีเราก็โดด
อ่า
อ๋อไม่งั้นไม่แวะเกาะใช่ไหมไปเหล็กเลยใช่ปะ
ไปขวา ไม่แวะไม่แวะไปเลยเพราะว่าถ้าแวะมันต้องหลบเลเซอร์พี่กลัวโดนเลเซอร์
ไม่แวะไม่แวะ
อ่าโอเค
แต่ไม่รู้ว่าเกาะตรงนั้นมันสามารถไปถึงหรือเปล่าถ้าเกิดไปถึงเราก็โดดข้ามแล้วก็ก็ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร
พออันนี้นะ
ก็คือถ้าเกิดเอาเอาอย่างนี้ถ้าเกิดมันมันชิดกันเราก็โดดพอมันถึงกันอย่างนี้เราก็โดดฝั่งนู้นพอพอมันใกล้ถึงเราก็โดด
โอเค อือหือ
ปกติโอเคมา
เอายัง
เนี่ยถึงตรงนี้แล้วนะนะไปเลยไปเลย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองไป
มีติดเหล็กด้วยนะ
อันนี้น่าจะต้องโดดหลบศพ
เลเซอร์นะเลเซอร์นะเลเซอร์นะ
เออโหลดศพอะไรวะ
โดดศพ
โดดหลบ
เนี่ยนะไปถึงปะ
อันนี้อันนั้นอันนั้นไปหนึ่งสองไป
หนึ่งสองไป
ติดเหล็ก
โอ้
จริงจริงจริงดูกันอันดูดูนั้นเหล็กนู้นเหล็กนู้น
เนี่ยอันขวา
อันนู้นนะอันนั้นโอเค
เอาช่องนี้
หนึ่งสองไปเหล็กก็ทำให้ติดได้นี่หว่าไม่น่ามีเลเซอร์แล้วปะ
อันนี้
ไม่
อันนี้
ไปเกาะดิไปเกาะดิ
หลบก่อนปะหลบก่อนเออหลบเกาะ
ไปเกาะดิ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองไป
เอ๊ะมันไปได้เลยนี่หว่าเอาเรามาอีกแล้วไอ้ปีนป่ายเรา
น่าจะไปตรงนี้แหละ โอเค
เฮ้ย
อุ้ยตึกนั่นคืออะไรอ่ะอ๋อ
ตึกที่เรามา
ชิบหายแล้วไง
ชิดชิดชิดเราจะไปไปพร้อมกันไหม
น่าจะต้องไปพร้อมกันไป
อ่าโอเคนะหนึ่งสองไปอ๋อ
<laughs>
โอ้
โอ้
กูกับไม้เอาคนละทางเลย
ไป
หนึ่งอันนี้แหละน่าจะยากหนึ่ง
น่าจะต้องเกาะ
สองไป
ไปเกาะได้
ไม่กล้ากลัวโดดเลยก่อเอาก็ได้วะ
จริง
โอ้ย
น้ำตกเหรอ
อันนี้ต้องไปซ้าย
เตรียมท่า
หนึ่งสองไป
เฮ้ย
เกาะสะพายเลยเฮียไปครับ
โอเค อุ้ยมีน้ำตกด้วย
กูว่าเราไม่ต้องไปดูดีกว่า
ไป
กางเขนไม่มีอะไรใช่ไหมกางเขนเนี่ยไม่มีไม่มี
ไปได้เลย
โอเคหนึ่งสองไป
วิอันนี้
เชี่ย กระสอบทราย
กูนึกว่าหมูยอ
เหรอ หนึ่งสองไป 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 หนึ่งสอง ไป
อันนี้ต้องตกลงกันละว่าจะไปทางซ้ายทางขวา
อ่า
ถนัดไป
มันเกาะได้พี่ว่า
ไม่จะเกาะซ้ายเกาะขวาละ
น่าจะเกาะเหลี่ยมได้ด้วย
ก็ก็ พี่จะเกาะซ้ายอ่ะ
เกาะซ้ายก็ได้มา
อืมซ้ายเหมือนกัน
โอเคหนึ่งสองไป โอเค
แล้วมึงทำเสียงเหมือนบั้งไฟจวดอะ
<laughs>
หนึ่งสอง ไป พี่เรามาสุ่มกันนะเนี่ยโอ้อยากไปลงข้างล่างจังเลยอยากลงข้างล่างจังเลย
ดีๆนะมึง
หนึ่ง สอง ไป หนึ่งสอง ไป หนึ่งสองไป หนึ่งสอง ไป พอดี
อ่า
แบบใด
โอ้ยเฮีย
โหดาบเดี๋ยวนะ เราต้องไป
ไต่ดาบ
โดดขวาแหละ
ตัวขวาใช่ไหม
อืม
เออผมคิดว่าไปเดินดูอย่างไปเดิน
ไปไปดู
บนดัก
โอเค
ตรงด้ามดาบก็ได้
ประดับประดับประดับ
โอเค น่าต้องไปโดดลงปลายกางเขนจริง
น่าต้องไปขวาก่อนเออ มันปลายดาบยังวะ
ไปแล้วผม
หนึ่ง
อย่าเลยพักก็พอ
อ่ะพร้อมยัง
เออ
พร้อม
หนึ่งสอง ไป โอเคหนึ่งสองไป หนึ่งสองไป
เอาไอ้เหี้ยไม่เดินหน้าให้กูอะ
หนึ่งสองไป โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ
ลงไป
checkpoint checkpoint เราเลยมาแล้วนะ
ตรงรูปปั้นไอ้ขายข้างล่างเดี๋ยวกินน้ำกัน
หน้าอีโม
อ้าปากเยอะไปหน่อย
อ่า
อย่าบอกนะว่าไอ้ยึกยือเนี่ยที่เราต้องไป
อืม
พร้อมหรือยังทุกคนผมพร้อมแล้ว
ผมพร้อม
ไป เดี๋ยวต้องกระโดดด้วยเหรอ
แม่งกะให้เราตกตกชัวร์เลยเกมแม่ง
อืม
จริง กลับมาให้ผ่านเลยสินะสร้างมาเพื่อไม่ให้ผ่านหรือยังไง
มึงเคยเล่นเกมไหม
อุ้ยลื่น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 
อะไรดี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 
อุ้ยลื่นจริงตรงเนี้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ชิด
อืม
โอ้ยเอ้ยเกาะเกาะอันนี้เกาะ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 นี้
ตรงนี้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 
โอเค ลื่นจริง
ไอ้เหี้ยตรงนั้นมันลื่นอ่ะทำไมวะ